คุณหนุนนะครับหนุนโรแมนติกนะครับถามเข้ามาว่าพื้นฐานดีงบการเงินดีแต่ทำไมราคากราฟลงครับพี่ เฮ้ยคำถามนี้น่าสนใจมากนะ หลายคนก็อาจจะที่เคยเรียนกับผมมานะเคยเรียนในคอร์สออนไลน์ในคอร์สอะไรของผมนะหรือว่าคนที่อยู่ใน Investor Club ก็ตามเนี่ยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้เกรดมันดีมากเลยนะหุ้นเป็นหุ้นที่ดีมากๆเลยนะงบการเงินก็ดีทุกอย่างก็ดีผลประกอบการทุกอย่างดีปันผลก็ดีแต่ทำไมเข้าไปลงทุนหรือเข้าไปซื้อแล้วราคายังลงเอาลงเอาลงเอา ถูกไหม ผมบอกงี้ งบดี การเงินดี ธุรกิจดีแบรนด์ดี ไม่ได้มีผลกับราคาหุ้นระยะสั้น แต่สุดท้ายมันจะสะท้อนราคาหุ้นที่แท้จริงในระยะยาว เพราะว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือจะลงอยู่ที่มีคนซื้อ มากหรือซื้อน้อยถ้าซื้อมากหุ้นมันจะค่อยๆขึ้นถ้าซื้อน้อยแล้วขายเยอะหุ้นมันจะค่อยๆลง แต่สุดท้ายแล้วนะใน timing ระยะสั้นระยะสั้นของผมหมายความว่าใน6เดือนถึง1ปีนี่คือระยะสั้นนะครับ หุ้นอาจจะไม่ไปไหนอาจจะไม่ไปตามผลประกอบการก็ได้ มันมีหุ้นหลายตัวนะที่งบการเงินแบบดีมากๆเลยแล้วกำไรติดต่อเนื่องกันมา 3-4 ปีแต่ราคาหุ้นกลับลงเอาลงเอาลงเอาแต่เชื่อไหมครับหุ้นเหล่านี้นะสุดท้ายแล้วมันจะวิ่งกลับหามูลค่าที่แท้จริง หมายความว่าถ้าวันนี้ราคาหุ้นมันวิ่งลงวิ่งลงวิ่งลงแต่งบการเงินมันดีดีดีตลอดสุดท้าย PE มันจะต่ำตัว earning อ่ะมันสูงไงสมมติหุ้นราคา10บาท นะ earning อยู่บาทหนึ่ง PE อาจจะแค่10เท่าถูกไหมแต่พอกำไรมันดีกำไรจาก1บาทมาเป็น2บาทแล้วราคาหุ้นร่วงจาก10บาทมาเหลือ8บาท หารกันออกมา8หาร2เหลือ4 PE เหลือ4เท่าแล้วจาก10เท่าเห็นปะ พอลง PE มันเหลือต่ำเนี่ยโอกาสที่หุ้นจะลงต่อมันยากนะเพราะอะไรครับ เพราะมันคุ้มไหมอะที่เราจะลงทุนนึกภาพออกปะ เราเงินเข้าไปใส่ PE 4เท่าถือเงี้ย4ปีคืนทุนแล้วอะเพราะฉะนั้นน่ะ กิจการดีแค่ไหนงบการเงินดีแค่ไหนไม่ได้มีผลกับราคาหุ้นในระยะสั้น แต่สุดท้ายแล้วถ้าบริษัทยังคงทำกำไรได้ต่อเนื่องยังคง maintenance รายได้และกำไรอย่างเติบโตได้อย่างต่อเนื่องราคาหุ้นจะวิ่งเข้าหามูลค่าที่แท้จริงเอง มันอาจจะ10บาทมันลงมาเหลือ8บาทเหลือ6บาทเหลือ5บาทแต่สุดท้ายแล้วบริษัทเองยังพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยมันกำไรได้ดีต่อเนื่องอยู่อ่ะมันไม่มีปัญหาเลยสุดท้ายนะครับราคาหุ้นจาก5บาทมันจะวิ่งขึ้นมาเอง นะแล้วเผลอๆวิ่งเกิน10บาท20บาท30บาทด้วยซ้ำนี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมเราถึงควรลงทุนหุ้นในระยะยาวแล้วโฟกัสที่ปันผลเท่านั้นเพราะทุกครั้งนะครับที่หุ้นลงส่วนใหญ่ปันผลไม่ลงนะถ้าบริษัทที่เป็นอย่างคุณหนุนว่ามาคือบริษัทที่ดีงบการเงินดีนะ หุ้น ลงแต่ปันผลไม่ลงเผลอๆจ่ายเพิ่มซะด้วยซ้ำโอเคไหมเพราะอะไรเพราะกำไรมันมากขึ้นมันก็จ่ายปันผลให้กับนักลงทุนได้มากขึ้นไงแต่ราคาหุ้นมันไม่สนใจไงนึกออกไหมราคาหุ้นจะเคลื่อนไหวก็อยู่ที่ว่ามีคนซื้อมากหรือคนขายมากเท่านั้นเอง นะครับ